นะ เราจะมาดูดวงรายสัปดาห์ของคนเกิดวันศุกร์ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะ เจ้าชะตาฮึบนะ <laughs> วันศุกร์ดูดิ ศุกร์จริงหรือศุกร์หลอกหรือศุกร์สุกดิบๆนะคะนะ Justice ขึ้นมาเชียว โอ้ เจ้าชะตาได้ Justice นะกำลังตัดสินใจอะไรคะเนี่ย มีใครมีเรื่องปัญหาเกี่ยวกับคดีคงคดีความปัญหาเอกสารอะไรไหม โดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของเงินเงินทองทองหรือเอกสารเรื่องการเงินนะคะ ดูต่อสิ น่ากำลังหมุนเงินน่าดูเลยวันศุกร์เนี่ย นะกำลังมีเกณฑ์คิดในเรื่องของการเงินนะเนี่ย อืมกำลังหาแนวทางการทำมาหากินหาเงินใหม่ๆ หาแรงเงินทุนใหม่ๆ หาแหล่งเงินกู้ใหม่ๆ อะไรอย่างนี้นะคะ อ่าหาบริวารนี่ก็ใช้เงินเป็นใช้เงินเก่งๆ อะไรอย่างนี้ชาววันศุกร์นะ เออ โอ้ The Sun อยู่ข้างตัวนะ อืม แสงสว่างที่ใดมีที่มืด เดี๋ยวสักวันก็จะมีแสงสว่างนะคะนะ เขาจะมืดกี่ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ <laughs> นะคะ อืม โอ้โห มีเรื่องตัดสินใจเยอะมากเลย ชาววันศุกร์ขา มีใครที่โดน โดนใครมุสาโดนหลอก โดนพูดไม่จริงโกหกไปหรือยัง รอการติดต่ออะไรแล้วเงียบ เจ้าชะตา เออไม่ใช่ใบสรุป ใบสรุปจะมีอาการ อารมณ์ร้อน อาจจะได้เดินทางด่วนๆ เร่งเร่เร่งเร่งรีบรีบนะ อืม ในเรื่องของการงาน บางคนที่เป็นเจ้าของกิจการกำลังคิดจะไปมูอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ เพื่อจะเป็นการเปิดทรัพย์ เปิดงาน เปิดธุรกิจอะไรแบบนี้นะคะ เออ อืม เดี๋ยวมันจะบอกตอนท้ายแล้วกันว่าบูชาอะไรดีเนาะ เออไปมูเกี่ยวกับอะไรดีนะ ส่วนใครที่รองานมีเกณฑ์จะได้ไหมแต่คงต้องรอไปก่อนนะคะ ใครที่สมัครงานทิ้งไว้ก็คงต้องรอไปก่อนนะ งานการเงินการเงินชาววันศุกร์ เอ่อ มีเกณฑ์หมุนเงินหนักมากนะ มีการหมุนเงินเยอะมาก นะคะ แล้วก็ อาจจะกำลังคิดว่าจะไปหยิบยืมเงินจากใครดี จะไปหาแหล่งเงินกู้กับ ช่องทางไหนดี บริษัทไหนดี ธนาคารอะไรดี อะไรอย่างนี้ เนาะ มีเกณฑ์แบบคิดเยอะคิดแยะมากเลยในเรื่องของการเงินนะคะ นะ แล้วก็ระวังนะคะ ใครที่จะลงทุนเพิ่ม หรือระวังพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือว่าพวกลิงก์ลิงก์ดูดเงินพวกนั้นให้ระวังนิดนึงนะชาววันศุกร์นะ เพราะว่ามีเกณฑ์จะโดนเข้านะเนี่ย นะ มีใครโดนไปหรือยังคะ มูจนเต็มห้องพระแล้วค่ะหมอจูน เดี๋ยวหมอจูนบอกให้ว่าอาทิตย์นี้มูอะไรดีนะ นะคะบางทีหมอจูนก็จะทำคลิปวิดีโอนะคะเป็นคลิปเนาะคลิปสั้นๆเอาไว้ให้เวลาลงหน้าหน้าหน้าเขาเรียกหน้าช่องของหมอจูนว่าเออคนเกิดวันนี้เอออาทิตย์นี้ไปมูเกี่ยวเกี่ยวกับอะไรดีอะไรอย่างนี้นะคะนะจะมีเหมือนกัน กดติดตามช่องหมอจูนไว้นะ นะคะ เอ่อการเงิน ให้ระวังเรื่องของพวก มิจฉาชีพด้วยนะคะ นะถ้าหากใครรอเรื่องการเงินตอนนี้อาจจะยังเงียบอยู่นะคะยังเงียบอยู่นะที่รักนะ คุยการเงินอะไรกับใครไว้บอกจะให้จะให้ก็เงียบ หรือว่าติดต่อยากอะไรอย่างนี้นะคะนะแชทหายไลน์เงียบเปิดอ่านไม่ตอบอะไรอย่างนี้ก็จะโทรไม่รับจะมีอาการแบบนี้นะคะชาววันศุกร์นะ อืมมีเรื่องต้องให้ตัดสินใจหมุนเงินนะคะนะ ความรักความรักของชาววันศุกร์ถึงแม้ถ้าหากว่าใน มีหลายมีหลายส่วนนะ สำหรับส่วนที่ เอ่อมีแฟนอยู่แล้วตอนนี้อาจจะมีการคิดถึงเรื่องเก่าๆใหม่ เก่าๆเรื่องในอดีตนะคะถึงแม้จะมีคนความรักใหม่ไปแล้วก็ยังมีการในบางขณะจิตก็ยังคิดถึงเรื่องเรื่องราวของคนเก่าๆความทรงจำเก่าๆนะคะ นะหรือในบางท่านคนที่เป็นโสด เหมือนกับจะเจอคนที่ เอ๊ะ ทำไมรู้สึกแบบ เพิ่งรู้จักกันแล้วรู้สึกสนิทจังเลยคุยกับคนนี้แล้วสบายใจจังเลยอะไรอย่างนี้นะคะจะมีเกณฑ์เจอแบบนี้นะก็เลยตัดสินใจยังแบบลังเลจะตัดสินใจว่าจะคุยต่อหรือเอ๊ะจะยังไงจะตกลง คบหาเป็นแฟนเลยดีไหมอะไรเงี้ยอย่าพึ่งนะคะที่รักอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเอ่อตกลงเป็นแฟนกันนะ เขาอาจจะเป็นคู่ของเราคนหนึ่งคู่ที่ติดตามกันมาตั้งแต่อดีตชาติก็เป็นไปได้แต่มันจะออกมาในแนวของเป็นคู่เวรคู่กรรมนะคะเหมือนคนนี้เขายังไม่ได้ตั้งใจจะมีใครข้างกายจริงๆนะคะที่รักเขามาหวังแค่เนื้อหนังมังสานะอย่าเพิ่งตกล่องป่องชิ้นกับเขานะคะส่วนคนที่มีคู่แล้วก็ เหมือนกับว่ามีความรู้สึกเหมือนสิบแปดอีกครั้งอย่างนี้ก็ได้นะคะก็จะมีความสุขดี นะ มีความสุขดีนะ แต่ในบางคู่ก็จะมีอารมณ์ร้อนใส่กันไม่คุยกันพออารมณ์ร้อนใส่กันก็มีอารมณ์ประมาณว่างอนๆหน่อยๆแล้วก็ เอ่อไม่คุยกันซะงั้นนะ อืม ความรักสุขภาพสุขภาพให้ระวังเรื่องหัวเข่า หัวเข่าแข้งขาเลยอย่างแรกนะคะแล้วก็ระวังจะปวดตานะคะมีอาการเจ็บตาเจ็บแขน นะคะ โอ้แข้งขาระวังเลยผมร่วงอีกแล้วทำไมแต่มีคนมีแต่คนผมร่วงร่วงทุกวันเลยนะเนี่ยนะเจ็บตาตาแพ้แสงให้ระวังนิดนึงนะคะ สุขภาพนะ แล้วก็โชคลาภโชคลาภเด่นไหมยังไม่เด่นค่ะนะวันนี้เนี่ยบางคนอาจจะลืมตัดหรือเลขสลับกันอะไรอย่างนี้นะคะอดไปนะวันนี้นะ นะก็เลยไม่ได้เนาะ เอ่อใครที่ต้องการจะมูหรือว่าบูชาอาทิตย์นี้เนี่ย ที่บูชาแล้วถูกโฉลกกับชาววันศุกร์อาทิตย์นี้นะ มีเจ้าพ่อกวนอูนะคะขอสิ่งขอสิ่ง อ่าเขาเรียกขอสำเร็จในทุกๆสิ่งนะคะหนึ่งเจ้าพ่อกวนอู สอง องค์ท้าวเวสสุวรรณ นะคะปู่ท้าวเวสสุวรรณ นะคะขึ้นมาเด่นๆเลย นะ อืม นะคะ เอ่อ โชคลาภยังไม่เด่นเลขหน้าสื่อนำโชคได้แก่ ความฝัน แล้วก็ เลขเก่าๆเลขหน้าไพ่หมอจูนมีหนึ่งเก้า เจ็ด หก หนึ่งห้าสีมงคลได้แก่สีแดงสีฟ้า แล้วก็สีอะไรดีนะ สีเหลืองก็แล้วกันนะคะชาววันศุกร์นะ